สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้ ผมเองอยู่ที่ ศาลากลางจังหวัดปัตตานี ซึ่งวันนี้ดีใจมีโอกาสได้มาเยี่ยมท่านผู้ว่าปัตตานี ท่านนิพนธ์ นราพิทักษ์กุลซึ่งเคยทำงานร่วมกันตั้งแต่สมัยนราธิวาสถือโอกาสมาสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ดีใจมากๆอยาก
ยินดีครับครับที่มาเยี่ยมครับ
ผมนี่ชื่นชมในตัวของท่านตั้งแต่ทำงาน
ครับ
มานาน
ครับ
ตั้งท่านเคยมาให้การสนับสนุนกิจกรรมทูตสันติภาพนกกระดาษ
ครับ ครับก็อยู่ที่นราธิวาสเมื่อก่อนทำงานด้วยกัน
มาเยี่ยมโอ้โหที่นะมา นะครับหลายอย่าง เป็นทั้งวิทยากรเรื่อง
ครับ
ยาลันนันบาลูทางสายใหม่เนาะวันนี้กลายเป็นดีใจผมได้อย่างน้อยเป็นคนหนึ่งที่
ยาบารูครับใหม่
ต่อสู้และเป็นคนที่ อย่างน้อยก็ผมก็ยังดีใจนะดีใจว่าท่านก็ยังมาได้เป็นเสาหลักให้กับพี่น้องชาวปัตตานี
ครับ ครับครับ
แล้วก็ ล่าสุดนั้นก็ได้ข่าวเหมือนกัน
ครับครับ
ว่า ท่านโดน
ครับครับ
ผู้ก่อเหตุหรือก่อในทำแต่ว่าก็ อินชาอัลลอฮ์นะครับก็เหมือนว่า
ใช่ ก็อัลฮัมดุลิลละห์
ครับนั่นแหละ
ขอบคุณพระเจ้าก็ได้แคล้วคลาดไปครับผม
ก็ที่คุ้มครองนะฮะอันนั้นแล้วก็แต่อันนั้นแค่เป็นปีกย่อยครับท่านผู้ชม ท่านยังมีอยากให้รับฟังว่าหลังจากที่ท่านเข้ามาในปัตตานีแล้วนี่หลายอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงท่านครับ
ครับ
นะฮะเกี่ยวกับ ความสงบ
ครับ
กลับคืนสู่สันติสุขอย่างที่ท่านได้เกริ่นนำเมื่อกี้นี้ผมได้ดีใจมากๆว่าท่าน
ครับ
มีที่ไหนมั่งที่ท่านได้กลับมาหลังจากมารับราชการแล้วกลับมารับ
ก็ ในการได้คืบหน้าขึ้น
ครับก็นาน
เบาบางลง
ครับ
จากสถิติในอดีตถึงปัจจุบัน
ครับท่านครับ
ก็อันดับแรกก็คือที่ในเขตเทศบาลเมือง
ครับท่าน
นะครับ
ครับ
ปัตตานี
ครับ
ซึ่ง หลังจากที่ทางผบ.ทบ.นะครับ ผู้บัญชาการ
ครับ
ทหารบกเนี่ยนะครับ ได้มอบหมายพื้นที่ในเขตเทศบาลเนี่ยมีปัตตานี
ครับ
และก็ เทศบาลนครยะลา
ครับ
เบตง เทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับแล้วก็สุไหงโกลก
ครับ ครับ
ของปัตตานีก็เทศบาลเมืองปัตตานี
ครับผม
และก็เทศบาลตะลุบัน
ครับ
ก็มอบให้ทางผู้ว่า ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ดูแล ก็ตั้งแต่มอบมานี่เดือนมีนา ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน
ครับ
ทุกหมู่เหล่า สำหรับจังหวัดปัตตานีนะครับ
อือฮึ
ยังไม่มีเหตุ
ครับ
ในเขตเทศบาล ด้วยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ครับ
และด้วยความเข้าใจของทุกๆคน ที่ที่มีความเมตตา
ครับ
นะครับทำให้ของเรานะ อยู่อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็สงบนะครับพอสมควรนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคน ผมไม่ได้เก่ง
ครับ
นะครับ แต่ว่า
แต่ได้รับความร่วมมือ
ว่าร่วมมือ ร่วมมือทุกคนดูแลกันจนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับ ไม่มีเหตุร้าย ที่มาเนี่ยที่เคยเคยเกิดขึ้นในรุนแรงที่รุนแรงเกิดในอดีตยังไม่มีเลย
ครับที่รุนแรงนะครับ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 
ก็นี่เป็นจุดหนึ่ง จุดที่สอง
ครับ
ก็คือที่อำเภอยะรัง ซึ่งในอดีตนั้น
ครับผม
จากการได้ข่าว นะฮะแจ้งและก็มีปรากฏขึ้นมานี่
ครับ
ก็บ่อยครั้ง
ครับท่านครับ
สถิติก็สูงที่สุดในจังหวัดปัตตานีในการก่อเหตุร้าย
ครับ
และก็เกิดเหตุความรุนแรง แต่พอผมมานี่มาเป็นผู้ว่าผมก็ไปขอความร่วมมือทุกฝ่าย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านโต๊ะครู โต๊ะอิหมัม
ครับ
อุสตาด และก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย จรบงจรบเนี่ยกับอส
มาร่วม
ตำรวจทหารให้มาร่วมกัน
ทุกฝ่าย
ทุกฝ่ายสามารถที่จะลงนาม เป็น
สัญญาประชาคม
สัญญาประชาคมขึ้นมา
หรือว่าเป็นเอ็ม
กับ
โอ ยู กันครับ
เอ็ม โอ ยู กันระหว่างการ
ครับ ครับ
คือจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุและก็ทางทหารก็ไม่ให้มีเรื่อง
เกิดเหตุ ครับ
ขอโทษขอท่าน
ครับ
กับพี่น้องประชาชน
อืม
ทางฝ่ายนู้นก็อย่าให้มีเหตุ
ครับ
ร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้านและก็กับทหารตำรวจก็เช่นเดียวกันก็ตั้งแต่วันที่หกเมษายน นะครับจนถึงบัดนี้นี่
อืม ครับท่านครับ
คดีเกิดขึ้นแค่
น้อยมากเลย
น้อยมากเลยแค่ครั้งเดียว นะครับอันนี้ก็ขอต้องขอบคุณ
นะครับ
ทุกๆฝ่าย
ครับ
นะก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้เก่งแต่ด้วยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่เขาศรัทธา
อ่าฮะ ครับนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่รอแต่เฉพาะเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
นะครับ อ่ามามามาศรัทธาเลย
ต้องอาศัยชาวบ้าน
เขาเห็นความสำคัญของความสงบเรียบร้อยเพราะว่าจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
ครับครับครับ
ตรงไหนที่มีความสงบเรียบร้อยตรงนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองทุกด้านแต่ตรงไหนที่ไม่มีความสงบเรียบร้อยทุกอย่างก็จะ
อืม
เสียจะจะจะเสื่อมลง
ครับผม
นะครับจะไม่เจริญ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องอันนั้นผมก็ได้ทราบว่าท่านทำมาที่นี่ สร้างพวก อาชีพ ด้วยนะอะไรครับแบบนี้
เอ่ออาชีพเนี่ยก็คือว่าเราได้สร้างในเรื่องของงานโอท็อปขึ้นมา
ครับผม
เอ่อที่เห็นชัดเจนที่ผมเป็นรูปธรรมจับต้องได้
ครับ
เอ่อผมไปบุกเบิก สถานที่แห่งหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่
ครับผม
คืออบต.องค์การบริหารส่วนตำบล คลองแห่
เอาคลองแหครับครับ
อ่าคลองแห่ผมไป เอาไปขอขอที่ดินส่วนหนึ่งแปลงหนึ่ง
อืม อ๋อครับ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 
ที่บ้านคลองแหซึ่งเป็นตลาดนัด
ครับครับเป็นตลาดนัดคลองแหครับครับครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะที่เดี๋ยวนี้มีชื่อดังมาก
ใช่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  ดัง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 
ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้
ครับครับโอ้โหที่ที่มาที่มา
ได้ที่หนึ่ง
ครับ
สำหรับนำสินค้าของปัตตานี ไปไปไปตั้งที่นั่น
ครับ
ไปไปตั้งออกบูธที่นั่น
ออกบูธที่นั่น
โดยที่ท่านนายกตำบลคลองแหเนี่ยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถือว่าเป็นการช่วยเหลือ
อืม ช่วยเหลือ
พี่น้องชาวปัตตานีเมื่อ เราเอาสินค้าของเราเนี่ยทุกชนิดนะ
อืม นำเสนอ
ไปขายที่นั่นนำเสนอออกหมดไปเราก็เอามาใส่อีก
ครับ
แล้วก็เฝ้ามีคนเฝ้าขายกัน
ครับ
ตรงนี้มันทำให้สินค้าของเราได้ได้รับการระบาย
ครับ
และรู้จักกันไปทั่ว
สร้างอาชีพให้กับ
สร้างอาชีพ ผลผลิตก็จะได้มาผลิตทุกทุกทุกครั้งไป นอกจากนั้นก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยพิบัติซึ่งหนักที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานีก็คือบ้านแหลมโพ
อืม ครับผม ครับผม แลมโพ
อ่าก็มีบ้านพังเสียหายทั้งหมดนี้เก้าสิบสี่หลัง
ครับ ครับ
เราช่วยได้หมด
ครับผม
นะครับใช้เงินบริจาค
ก็เลย ครับ
นะครับมีพี่น้องจาก มาเลเซีย
ครับ
ซึ่งเป็นคนปัตตานีเขาทำงานที่มาเลเซีย
ครับ ครับ
ร้านขายต้มยำนี่แหละครับ
ครับครับ
เอาเงินมา สามหมื่น ริงเกต
ต้มยำกุ้งนี่นะ
ต้มยำกุ้งนี่เอาเงินมาให้ผม สามหมื่น ริงเกตหรือประมาณ
ครับ
สามแสน
ครับ
มาช่วยซ่อมแซมบ้านให้เสร็จ กับบ้านที่เขาถูกภัยพิบัติก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย
ครับที่อ่าครับ ครับผม
นะครับ ก็ผู้คนก็และสำคัญที่สุดและอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง ดอกไม้ความสวยงาม
ครับผม
ของปัตตานี
ปัตตานี
อ่าเดี๋ยวนี้มีทุกเทศบาล
ครับ
และก็ทุก สถานที่ราชการอะไร มีการปลูกดอกไม้ประจำจังหวัดปัตตานี
นะครับ
ก็ดอกไม้ชบา
อ่าดอกอ่าดอกจำ
ดอกชบา
ท้องถิ่นโอ้โหนี่เป็นสัญลักษณ์เลย
ประจำจังหวัดปัตตานี อ่าอ่าก็ทุกทุกให้ความร่วมมือ
อ่า
อ่าไปที่ไหนก็เห็นดอกชบา
ก็จะเห็นดอกชบา
หรือภาษามลายูว่าบุงอารายา
บุงารายา
บุงอารายาเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดปัตตานี
ผม
ก็อันนี้ก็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 ที่จะได้ทำไป ตรงนั้นก็จะมีการงานกาชาด
ครับ
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนล้นหลาม สามารถเอาดารามา
ครับมาจัดกิจกรรม
และก็คนมาเที่ยวกัน
โอ้
แล้วก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยก็ต้องขอบคุณทุกคน
ครับ
ด้วยและขอบคุณพระเจ้านะครับ
นะครับ
อืม
ผมอยากแม่ท่านผู้ชมครับ ฟังแล้วนี่ ผมจะนำ ภาพต่างๆกิจกรรมต่างๆที่ทางท่านผู้ว่าและชาว ปัตตานีและต้องขอบคุณไปถึงพี่น้องที่อยู่ทาง มาเลเซียซึ่งเป็นเชื้อสายมาลายูเชื้อสายอิสลามของเราได้ฟังท่านพูดแล้วก็ขอชื่นชม ที่พวกเรายังรัก ผมเองนี่พอพูดถึง บุงาบาลายาหรือว่า
บุงอารายา
บุงารายานะครับ
กับ
มันทำให้ผมที่จะต้อง
ดอกชบา
สร้างตำนานอยาก ผม เห็นความงดงามลงมาที่นี่ผมเจ็ดปีนะท่าน
ครับครับครับใช่
ผมได้ทำงานร่วมกันนั้นผม
ใช่ใช่สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ว่ามีเห็นท่านว่า
ครับ
น่า จะมีแนวทางอยากจะทำเป็น ผมในความคิดผมด้วยนะก็เห็นท่านพูดมาแล้วว่าเออมันน่าจะมี
ครับครับครับ
เป็นเรื่องราวเป็นตำนานเป็นบทเพลงหรือเป็นอะไรที่จะเอาไว้ให้
ก็มันในอดีตมันมีบทเพลงว่าบุงาตานี
บุงาธานีใช่ไหมแต่วันนี้ผมเมื่อกี้มีผมได้ฟังเนี่ย
กับบุงอะไร
ผมอยากบุงา
รายา
ลายา อันนี้ครับท่านผู้ชมผมกำลัง เรียนกับปรึกษากับท่านผู้ว่าว่า ผมในด้วยตั้งใจด้วยอันที่หนึ่งว่าเคยร่วมงานกัน ผมก็อยากจะทำอะไรให้เป็น ทิ้งไว้ให้เป็น
ครับ
มรดกให้กับลูกหลานให้เห็นว่าความงามของปัตตานีเนี่ย
ครับ
มันมีตำนานมายาวนาน
ครับและอีกอย่างหนึ่งท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ปัตตานีนี่เป็นพหุวัฒนธรรม
ครับผม
มี คน คนไทย
ครับ
ชื่อสายมาลายู
ครับผม
ก็คือมัสยิดกิเซ
ครับผม
คนไทยเชื้อชาติจีนก็ศาลเจ้า
ศาลเจ้า
คนไทยพี่น้องคนไทยพุทธไทยดั้งเดิมนะครับก็คือ
ครับ
วัดช้างให้
โอ้ครับ
เนี่ยคือปัตตานีก็เป็นพหุวัฒนธรรม
ที่ พหุวัฒนธรรมครับ
และตอนนี้ที่กิเซเนี่ยซึ่งเป็นรวมของสองเชื้อชาติคือเชื้อชาติจีน
ครับ จีน
กับเชื้อชาติมาลายูเนี่ยกิเซนะฮะ
อะไรอยู่ ที่อยู่ร่วมกัน
ผม ได้สร้างรำลึก รอยปราสาทกิเซขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็ จัดแล้วก็ได้ปักป้าย ที่กิเซ
ครับ
นะที่เขาเป็นตลาดนัดอยู่ทุกวันนี้ ตลาดนัดสี่ร้อยปี
ครับผมที่คือเซนะครับ
ที่กิเซมีป้ายเรียบร้อยแล้วเราจะทำเหมือนกับบางจังหวัด
ครับ
นะอย่างเช่นที่อ่างทอง
ครับผม
ที่ตลาดสามชุก
ครับ
ที่เขามีเราก็มีของดีๆ
ครับผม
อยากจะให้ผู้ชมมาเที่ยวปัตตานี
ครับผม
ปัตตานีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ท่านคิด
ครับ
นะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับอย่าฟังแล้วเนี่ย ผมคงจะ คงไม่หยุดแค่ฟังหรอกครับ ผมจะพา ท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสถานที่ที่ท่านผู้ว่าได้ พูดเอาไว้ความงาม ต่างๆใน ชื่อพูดภาษาว่าก็ บุหงาตานีหรือบุหงาลายา
บุงาบุงาตานียาครับ
นะครับแล้วก็ความงามของ เมืองแห่งมีมนต์ขลังอย่างนี้ผมมาแล้วผมไม่อยากกลับ แต่ผมก็อยากจะเอาความงามนั้นใช่ไหมผมขออนุญาตท่านผู้ว่า จะได้พาไปเยี่ยมชม
ครับ
ในพื้นที่ต่างๆแหมสำหรับวันนี้ผมต้องขอบพระคุณท่านที่ให้
ครับผม ครับผม ครับ
และก็ต้อง